ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยด้วยความยินดียิ่ง การปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน และผลงานด้านต่างๆ สำหรับการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมสำหรับข้าราชการครู นายอนุสรณ์ หงษ์ศรี ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่น ในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงานยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการ และสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่การสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน อย่างสม่ำเสมอ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ โดยการเป็นผู้นำที่ดี ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังผลประโยชน์ ทั้งยังเป็นผู้แนะนำศิษย์ในทางที่ดี สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน และบุคคลใกล้ชิด มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ประพฤติปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพครู มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ ปฏิบัติงานในหน้าที่ครูด้วยหลักธรรม และหลักวิชาชีพครู อบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้คู่คุณธรรม ใฝ่หาความรู้ใหม่ๆ และศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติงาน สามารถปฏิบัติตนและดำรงตัวเองได้อย่างถูกต้องตามหลักมารยาทสังคม ตามหลักศาสนา และการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่ดี ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ด้วยความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริม สนับสนุนให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม โดยสอดแทรกแนวคิดคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน ในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยึดหลักกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ด้านที่สอง การปฏิบัติงาน นายอนุสรณ์หงษ์ศรี มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักความมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง มีการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ช่วงชั้น สาระการเรียนรู้ช่วงชั้น ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังรายปี เพื่อกำหนดเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้ เนื้อหาสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมต่างๆ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย และมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความโดดเด่น ให้มีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้น และยังได้สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน ตลอดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ส่งเสริมกิจกรรมด้านสุขภาพอนามัยของผู้เรียน ส่งเสริมมารยาทไทย รวมถึงการสร้างค่านิยมที่ดีงาม และความภาคภูมิใจที่เป็นคนไทยให้แก่ผู้เรียน มีการจัดการเรียนการสอนโดยอาศัยแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษา และมีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ให้ผู้เรียนอย่างหลากหลาย โดยการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยปฏิบัติหน้าที่การสอนอย่างเต็มที่ เพื่อช่วยส่งเสริมให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนดีขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจในการเรียนรู้ และนอกเหนือจากการปฏิบัติงานด้านการสอนแล้ว ยังให้ความร่วมมือกิจกรรมของสถานศึกษา และกิจกรรมของชุมชนที่จัดขึ้น โดยการนำความรู้และประสบการณ์ไปแลกเปลี่ยนกับผู้ปกครองและชุมชน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และการพัฒนาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการปฏิบัติงานต่อไป ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดี ให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินในการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ทั้งยังให้คำแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาผลการปฏิบัติงานให้ดียิ่งขึ้น ส่งให้เกิดผลดีแก่ทางราชการ และนักเรียน ผู้ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ และจะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอกราบขอบพระคุณครับ